ช่วงนี้กระแสมัทฉะมาแรงมากค่ะเต็ม TikTok ไปหมดเลย แนนก็เลยไปหามาว่าคนท้องสามารถกินมัทฉะได้ไหม ข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เราจะได้ไม่ตกกระแสกันนะคะแม่ๆ 1. มัทฉะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น EGCG กับโพลีฟีนอลช่วยลดการอักเสบ และชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ค่ะ 2. ในมัทฉะจะมี L-theanine ที่ช่วยคลายความเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลายในช่วงที่ตั้งครรภ์ 3. เมื่อดื่มในปริมาณที่เหมาะสม มัทฉะจะช่วยเพิ่มพลังงานและดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนข้อเสียและความเสี่ยงของการดื่มมัทฉะ 1. มัทฉะมีคาเฟอีนสูง ถ้าดื่มมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงของภาวะแท้งได้ หรือคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ 2. คาเฟอีนอาจลดการดูดซึมของธาตุเหล็กจากอาหารทำให้เสี่ยงโลหิตจาง 3. คาเฟอีนยังทำให้คุณแม่ปัสสาวะเพิ่มขึ้น อาจทำให้คุณแม่รู้สึกอ่อนเพลียสูญเสียน้ำและแคลเซียมค่ะ ข้อควรระวัง ควรดื่มไม่เกิน 1-2 แก้วต่อวัน และบริโภคคาเฟอีนไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์การควบคุมปริมาณคาเฟอีนและเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงเป็นสิ่งสำคัญมาก หากคุณแม่สามารถดื่มมัทฉะในปริมาณที่เหมาะสม และปฏิบัติตามข้อควรระวังก็สามารถเพลิดเพลินกับความอร่อยและประโยชน์จากมัทฉะได้โดยไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์คนไหนกำลังกังวลว่าทานอะไรได้ไหมคอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ